พมหานคร
ท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน การสื่อสารคือทรัพย์ประเสริฐค่าเลิศล้ำ คุณธรรมสร้างความคิดจิตแจ่มใส เดินถูกทิศคิดถูกทางสร้างทางไกล เปลี่ยนโลกได้สุขสงบพบแสงทอง การสื่อสารคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้เจริญก้าวหน้าล้ำ คุณธรรมเป็นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้พบกับสันติสุข การเปลี่ยนแปลงโลกมิใช่การเปลี่ยนวิธีการโคจรของโลก แต่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในโลกต่างหาก การสื่อสารจึงเป็นกุญแจสำคัญในการดำรงชีวิต เปลี่ยนจากความคิด เปลี่ยนจากตัวเรา แล้วนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโลก หากมีคำถามถามว่า แล้วเราจะสร้างพลังแห่งการสื่อสารความคิดดีได้อย่างไร ในฐานะที่ผมเป็นเยาวชนไทยคนหนึ่ง พึงปรารถนาให้เราทุกคนร่วมกันก้าวเดินตามหลักบันไดที่ชื่อว่า สังคหวัตถุธรรมมีสี่ขั้นดังต่อไปนี้ บันไดขั้นที่หนึ่ง สื่อสารความคิดดีผ่านทานคือการให้ ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แบ่งปันสิ่งดีๆซึ่งกันและกัน เป็นความสุขสันต์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะการให้ที่แท้จริง ไม่ใช่ให้เพื่อจะได้รู้สึกว่า มือของผู้ให้อยู่สูงกว่ามือของผู้รับ ไม่ใช่ให้เพื่อจะได้รู้สึกว่า ผู้ให้สง่าผ่าเผยกว่าผู้รับ และไม่ใช่ให้เพื่อจะได้รู้สึกว่า ผู้ให้อุดมสมบูรณ์กว่าผู้รับ แต่การให้ที่แท้จริงคือการถ่ายเทความดีจากชีวิตหนึ่งสู่อีกชีวิตหนึ่ง ดังคำกล่าวที่ว่า ชนะความชั่วด้วยการทำความดี ชนะความตระหนี่ด้วยการให้ บันไดขั้นที่สอง สื่อสารความคิดดีผ่านปิยวาจา คือการกล่าววาจาที่อ่อนหวาน เราทุกคนร่วมกันสร้างพลังคำพูดให้เกิดการสื่อสารที่ดีกับสังคมไทย เพราะเศษแก้วที่บาดมือด้วยความคม ยังไม่เท่ากับคารมที่บาดใจ เพราะหลายคำพูดที่ผู้พูดไม่เคยจำ อาจเป็นคำที่ผู้ฟังไม่เคยลืม เราทุกคนจึงอย่าพูดทุกคำที่คิด แต่จงคิดทุกคำที่พูด เพื่อเจียระไนคำพูดที่ดี ประเทศชาติย่อมมีแต่ความสุขสม สังคมย่อมมีแต่ความสดใส หากเราทุกคนสื่อสารด้วยการพูดจาที่ดีต่อกัน บันไดขั้นที่สาม สื่อสารความคิดดีผ่านอัตถจริยา คือการบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคม คนเราไม่ได้มีค่าเพราะเงินตรา เมื่อหมดเงินขึ้นมาคุณค่าก็หมด ไม่ได้มีค่าเพราะหน้าตา เมื่อแก่ชราคุณค่าก็หมด แต่คนเรามีค่าด้วยความดีที่ได้ทำมา งานหลวงอย่าให้ขาด งานราษฎร์อย่าให้เว้น งานจำเป็นอย่าให้เสียหาย ดังคำกล่าวที่ว่า โลกสร้างคนดีไม่ใช่เพื่อรับรางวัล แต่สร้างคนดีไว้พัฒนาโลกให้ร่มเย็นต่างหาก และบันไดขั้นสุดท้าย สื่อสารความคิดดีผ่านสมานตตา คือการวางตนเสมอต้นเสมอปลาย ดำเนินชีวิตตามทางสายกลาง ไม่ซ้ายสุดขั้ว ไม่ขวาสุดขีด ดำเนินชีวิตด้วยความพอควรและควรพอ มากคนมากความคิด มากชีวิต มากมุมมอง แต่สิ่งเหล่านี้ย่อมนำพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคมไทยที่ดีขึ้น คำพูดบางคำพูดอาจสร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนอย่างน่าอัศจรรย์ ข้อเขียนบางประโยคอาจให้ทางออกกับผู้คนอย่างคาดไม่ถึง คติธรรมบางบท คติพจน์บางข้ออาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้อย่างวิเศษสุด เราทุกคนหมั่นสื่อสารความคิดดีให้เกิดขึ้นในสังคมไทย เอ่ยน้ำถ้อยอันเลิศล้ำ เอ่ยน้ำคำอันฉ่ำหวาน เพื่อสมานรอยร้าวในสังคมไทย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ธรรมชาติได้สร้างมนุษย์ไม่ให้มีเขี้ยวเล็บ เพื่อจะได้ไม่ทำร้ายใคร สร้างไม่ให้มีพิษ เพื่อจะได้ไม่เข่นฆ่ากัน สร้างให้มีหนึ่งสมองและสองมือ เพื่อจะได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน มนุษย์จึงมีการสื่อสารที่มีความหลากหลายมากกว่าสิ่งมีชีวิตใดๆในโลก เราทุกคนหมั่นสื่อสารความคิดดี เพื่อประเทศชาติจะได้เจริญใจ แต่ถ้าสื่อสารความคิดร้ายๆ ประเทศไทยก็จะไกลเจริญ ประเทศชาติจะเป็นเช่นไร การสื่อสารของเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการกำหนดอนาคตของประเทศไทย ดังคำกล่าวที่ว่า กระแสน้ำเปลี่ยนใจปลา กาลเวลาเปลี่ยนใจคน การสื่อสารย่อมเป็นผล หากเราพูดทำคิดเป็นมิตรที่ดีต่อกัน